อืม อืม
สวัสดีจ้าพี่น้องยางงามออนทัวร์เด้อจ้าแตงแตงแตงตัง
แห
<laughs> ตัง มาขุดมันอีกแล้วพี่น้อง
งามบางตัวต้องมีลูกกระตัง
มามามานี่อีกแล้วเด้อมาขุดมันอีกแล้วเด้อ พี่น้องเอ้ยอยู่ข้างโม่นในบัด
อือ
เด็กน้อยเด็กน้อยสารคามอันบอกยายเอามาให้กินแน่ มาหาขุดเองเมารถมาอันขับรถมาขับอัน ซับกินเองเป็นหากินเองเป็นหยัง ฮักวะ
บ่ ขาดดิ
ยางงามนะพี่น้องเอ้ย ดินพวกเอิ้นอันมั่นแถวนี่สิแซ่บ เพราะมันเป็นนี่ดินเหนียว มาตั้งเนาะ
โอ้ย
ตั้ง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  อืม มันบ่มีสิทธิ์ใหญ่กว่านี้ดอก
ไงกลัวอีกมันมีน้ำ
เนี่ย บ่มันนั่นก่อไม้หลาย เห็นบ่นี่มัน
มันไปอีกเลย
ลบก่อไม้ว่าซั่นน่ะ โอ้ย มันก็สิใหญ่อยู่แต่ว่ามันสิบ่งาม ก่อไม้เบียดบัน เบิ่งนะเป็นเลือบใหม่พี่น้อง บ่แม่นว่าได้กินง่ายๆเด้อครับ
โลละร้อยคิดเบิ่ง
<laughs>
กินเอง เออ เออ
เออ
หมดก็พอหมด ดีอยู่บ่กัดมัน อืมอยู่บ่ได้บ่งัดถึงมันอู้อยู่ข้างในก็มีอีก
อุ้ยเครือเดียวเด้นี่พี่น้องเอ้ย
งัดถึงแล้วแก่ปานนึงเขาว่าเขาสิงัดตัวนี้ออกมา โอ้
ตอนไปขุดอันท้องเนาะ โอ้ยเครือใหญ่ค่ะเครือใหญ่เนี่ย เห็นไหมพี่น้องเครือมัน
อืมหักบ่
เสียมที่สิหัก
บ่เป็นบ่หัก
เฮ้ยเสียงมัน
เออ
ป้าด
เครื่องยาว แต่หำบักกะตัง
<laughs> เออ หามากระตังได้นี่เฮ้ย ป้าดอีพ่ออีเมมันสิลงไปยังเลิกคักแท้ อุ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย น้ำมึนคักแท้ <laughs> เอ้ยยาวคักยาวแน่
โอ้ยมันหัวเก่ามันเน่า
ตั้งตั้งใหญ่มาตั้งอุ้ย <laughs> ปวดโพคักมันลงไปคักไปแน่แท้
โอ้ไปจนนั้น นำเครื่องก่อน อย่าไม่เสีย
ป้าอีพ่ออีแม่
เออ
หัวบักใหญ่ อันหำกระตังเว้ย หำกระตังบ่เนี่ย
เฮ้ยวันนี้วันใหญ่เว้ย เอามันหายไปใส่เครื่องหนึ่ง
หักเด้อ
หัวเก่ามันจะ หัวเก่า ใส่ดู น้ำเครื่องเครื่อง เครื่องหาเวท โอ้ ไปอีกก็สิบ่ได้เกิดว่ามันนี่
เรื่องปีหน้ามันสิมาแท่งขึ้นแถวนี้แล้ว
มันเหลือ
ฮะ
ถ้ามันเหลือ
เหลืออยู่
โอ้เครือเก่ากันไปทางฝุ่นเนี่ยเขายังหนีเครือหนีเขายังนำพันสุด
บอกอย่างเลย
มันมีเครือเก่ากันมาหนีต้นนี้ เครือเก่าไม่ใหญ่ มันมาแต่ใส่เลย
มันมี
พูดแล้วเขาว่ามันสิมีอยู่ข้างในมันมา
มันจะมีเครืออยู่บ่
บุกเลย
มันสิมีไปทวนตัว
อืมยังอยู่สองเครือลงไป แต่ว่าข้าใหม่ตัวนี้แห้งว่ะ สับซะบ่เครือนี้ก็ยังนำบ่ทันสุด อืม
ถึงว่า
อุ้ย หลุดลงไป ตัวนี้ลงมานี่โอ้เครือหนึ่งหลุดออกไปในเงา นี่มันเกิด มันลงหัวตัวนี้ตัวนี้ เครือหนึ่งถึงเทิงเลย อืม โอ้เครือหนึ่งขึ้นไปก่อน โอ้ยหลายเครือครับแม่เอ้ยกองกัน
<laughs>
ได้เครือยังไงเด้
มันมาได้ใส่
พูดมันขึ้นไปพุ่นก็มี
เครือเดียวมันมาได้ใส่
บ่ฮู้
อุ้ย
ประมาณยี่สิบสายอยู่นะเครือมัน
อุ้ย
แต่ว่าถ้ามันเป็นเป็นหัวเบิดเด่น นี่ตัวพ่อเอาบ่งั้น
เอ้ย
นี่ยังลงไปนี่สอง
กระตั้งกระตั้ง ตั้ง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 มาพี่แล้ว
บ่ได้เอามีดมาจังเด้
บอกแล้วบอกเอามีดมากกับบ่เอา
นี่เราจะไปเจอ
โอ้มาป่าลูกเอ้ย มันต้องเตรียมพร้อมมีดพุ่น
สี่สองเจ็ด
จริงลงไปนี่ได้ตังเอ้ย โอ้ยเสียงทำไม หาอย่างว่าตังหาอย่างว่า เขาก็บ่ได้ไปไสแล้วก็อยู่ใกล้ๆแถว หมองมือมือแรกที่ได้เนาะ ไปหาหมองใดก็บ่ได้เว้ยกลับมาหมองเก่าก็ยัง ให้แน่อยู่ โอ้
มันเลยสิแตกก่อน
ผลงานของมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเถอะแม่ปัดตานี่ปัดดากเนี่ย ลากง่ายๆหนึ่ง นี่นะคะผลงานของมื้อนี้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า นิชาเป็นเนี่ย